จำได้แล้วบ่ RX 100มันกี่นี้มันขี่ได้เลย3-4 มือทุก3-4 มือสองมันขี่แต่ว่าเสือก เงินผ่อนมันก็บอก จำแม่นอย่าง 17,500 ไปอย่างเดียวหัวสะพาน บอกอย่ามาหัวสะพาน ขนาดพอมันก็พอผมเป็นโมกันเลยพอรถจักบาทแหงเลย จำยากหรอกสองต่อ ขายกับขายก็ รถมีบุญบารมีเอาไปจอดสอบ
ตอนนี้กำลังเดินออกจากปากซอยห้องเช่านะคะ น้ำลึกลงลึกลงทุกที ตอนนี้ถึงหน้าแข้งแล้ว ใส่บูทถึงหัวเข่านะคะ ตอนนี้ใส่บูทถึงหัวเข่า
มันมุดขึ้นเรื่อยๆใช่ไหม
เรียบร้อยทะลุปุโป่งเลย จะกั้นหรือไม่กั้นดีเนี่ย ไม่ต้องกั้นหรอกเนาะให้รถวิ่งเข้าออกได้ ทางนี้ก็ ปล่อยน้ำออกจากบ้าน น้ำเยอะมาก
ขนาดซื้อปี21นี่นะเข็มไม่ยังใส่ได้อยู่เลยนี่
อันนี้ด้านซ้ายมือ ซ้ายมือคือไปวัดนะคะ ซ้ายมือคือไปวัดศรีประดู่ ซ้ายมือ อันนี้ขวามือ ขวามือนะคะ อันนี้จะออกไปทาง โรงพยาบาลสรรพสิทธิ์ น้ำมาถึงนี่แล้ว ตอนนี้เวลา บ่าย 3 โมง บ่าย 3 โมงนะคะ ต่างจาก8 โมงไหมคะ ตอน8 โมงก็ถ่ายไว้แล้ว ต่างจาก8 โมง ขึ้นเร็วมากค่ะ พายุเข้าอีกค่ะ ฝนใหญ่มาเมื่อกี้เพิ่งหยุดตก ลุยน้ำแช่น้ำกันค่ะตอนนี้ ค่ะ แช่น้ำกันค่ะตอนนี้แช่น้ำกัน
น้ำลดลงอยู่
ฮะ
ใจอยู่น้ำลดลง
อะไร จริงเหรอ
ลงประมาณนี้
โอ้ย อันนั้นมันคลื่นหรอกนั่นคลื่นเขาตี คลื่นรถตีเนอะโอ้ยอย่าไปหลงดีใจ
ตอนฝนตกนั่น ขึ้นเรือปะนี่
อย่าหลงดีใจเขาบอกว่าน้ำลงนิดนึงไม่ลงหรอก นี่ บ้านหลังนี้ ดู คลื่นน้ำเป็นทะเลเลยค่ะ
เบิ่งนี่มันลดได้นี่
เป็นทะเลโอ้ยคลื่นมันตี คลื่นน้ำมันตี บ่ได้โลดหรอก บ่ดีใจหลาย
บ่นี่นี่เบิ่งนี่ นี่เกือบปิ้มๆ ครับผมโชคดีโชคดี
ไหนอันนี้
จ้าจ้า
หน้าบ้าน
มันลดลงเนี่ยนี่
โอ้อีหลี เอออีหลีเนาะ
นี่มันสูงนะ
น้ำลดลงนิดนึงค่ะ น้ำลงนิดนึงนะคะ ดีใจน้ำเด้อพี่น้องมันมาถึงปาก กระสอบกั้นไว้อยู่หันนะ